จีนดำเนินการซ้อมรบใกล้กับเกาะไต้หวันเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม เรือรบและเครื่องบินของจีนออกปฏิบัติการบริเวณโซนตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวัน กระทรวงกลาโหมของไต้หวันกล่าวว่า เครื่องบินจีน สิบเอ็ด ลำ บินเข้าสู่เขตป้องกันภัยทางอากาศของเกาะ โดยมี สอง ลำที่สามารถบรรทุกอาวุธนิวเคลียร์ได้ กองทัพอากาศไต้หวันวางแผนจะซ้อมรบในบริเวณดังกล่าวในวันเดียวกันนั้น พรรคคอมมิวนิสต์จีนอ้างว่าไต้หวันเป็นดินแดนของตน แม้ว่าไต้หวันจะเป็นประเทศเอกราชโดยพฤตินัย โดยมีกองทัพ มีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย และมีรัฐธรรมนูญเป็นของตัวเอง เจ้าหน้าที่ระดับสูงของไต้หวันคนหนึ่งกล่าวกับรอยเตอร์ว่า ปักกิ่งได้ทำการสอดแนมทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่บ่อยครั้ง และมีการปฏิบัติการรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ด้วย เขากล่าวว่าไต้หวันเชื่อว่าจีนพยายามรวบรวมสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์จากเครื่องบินของสหรัฐและญี่ปุ่น เพื่อที่จะเล่นงานพวกเขาในสงคราม เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา สหรัฐอนุมัติขายอาวุธให้ไต้หวันมูลค่าประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท